ก็นะครับเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างลำบากก็ระมัดระวังนิดแต่บอกว่าข้างบนตรงนี้เย็นๆมากๆเลยทุกคน นะครับก็มุดนิดนึงนะครับเพราะมันอาจจะนะนี่เองนะ โอเคก็ถือว่านะครับนี่ครับ ทางก็ adventure นิดนึงนะครับผม เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับควรขึ้นมานะ สวัสดีสวัสดี TYTFamily ครับ เดี๋ยวจะเราจะพามาดูเรมารีวิวสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ของสถานที่ท่องเที่ยวของเกาะล้านนะครับที่ผมเรียกว่าห้ามพลาดนะครับ ต้องมาดูนะ เป็นจุดชมวิวนะครับแห่งวัดแห่งหนึ่งนะครับ ผมก็เราสามารถมาไหว้พระด้วยมาดูชมวิวได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามมาดูกันว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็นะครับก็ มาอีกจุดหนึ่งครับก็หลังจากหาดแสมมาแล้วหาดหาดแสมนะครับ หลังจากหาดแสมมาแล้วเราก็มาดูจุดหนึ่งเป็นจุดชมวิว ของที่เรียกว่านะครับต้องมานะแต่บอกเลยว่าเส้นทางที่ผ่านมามันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะก็ระมัดระวังในการขับขี่นิดนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นจุดชมวิวครับก็เรียกว่าพระใหญ่นะจุดชมวิววัดเขาใหญ่ครับ ผมมาดูบรรยากาศก็มาไหว้พระแล้วก็มาดูบรรยากาศของเกาะล้าน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ ต้องมาเลยดีกว่านะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับผม
Hey, you can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the time? Come through and ask me out tonight. Call me, I'm waiting on
ตัวนะครับพอดีเราเจอคนสวยนะครับนี่เขาเป็นดาราหรือเปล่าน่าจะเป็นดาราเกาหลีนะทุกคนดูดิน่ารักมากนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศของวัดเขาใหญ่นะโอเคนะทางขึ้นมันจะอันตรายนิดนึงนะทุกคนก็ระมัดระวังดูสมรรถนะรถที่จะขึ้นมาด้วยโหแบบระทึกใจมากนะครับผมว่าบิดกันนะก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเพราะน้ำหนักตัวพ่อก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมก่อนนะเดี๋ยวเราจะ ที่ต่อไปกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับผมกับรีวิวที่นี่นะครับ วัดเขาใหญ่กับ เกาะล้านแห่งนี้ครับผม
the other line. I've been hurt before, lied and cheated on. Don't want this anymore. Now I just want you all night
ก็นะครับ อันนี้ก็ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราขึ้นมาด้านบนจากองค์พระนะ มีให้เราขึ้นมานะครับ ผม อันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องใช้เสียงเบาๆนิดนึงนะครับ ผม ก็นะครับบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะ เป็นจุดจากวัดนะนะครับเราขึ้นมาอีกอีกนะครับ ผมอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของที่นี่ดีกว่า ว่าจุดชมวิวตรงนี้จะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูเส้นทางก่อนครับผม ก็นะครับ เป็นเส้นทางของทางวัดนะเราอาจจะต้องใช้เสียงเบาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินไปนะครับ ผมทุกคน นะครับเราเดินไป อันนี้ ไม่ใช่ไม่
รปภครับน้องเดินระวังนะครับทางซ้ายมีมีโขดหินระวังนะ
เจอเจอเจอ ก็นะครับเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างลำบากก็ระมัดระวังนิดแต่บอกว่าข้างบนตรงนี้เย็นเย็นมากๆเลยทุกคน นะครับก็มุดนิดนึงนะครับมันอาจจะนะนี่เอ็มะ โอเค ก็ถือว่านะครับนี่ครับ ทางก็ <laughs> adventure นิดนึงนะครับ ผม เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนขึ้นมานะ นี่ครับทุกคน ก็เป็นจุดเพอเพอแบบสงบอะ เงียบด้วยสงบด้วยแล้วก็ โหอากาศเย็นนะทุกคนเย็นมากมานั่งพักผ่อนกันนะ ถ้าใครยังพอมีเวลานะครับบ่ายๆคิดว่าน่าจะค่อนข้างสวยนะทุกคนนะ นี่ครับผมสองข้างทางเนาะ ทางก็ เป็นเรียกเป็นเส้นทางเขาซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เดินระวังกันนิดนึงนะครับ ไปกันนู่นไปกันนู่นเลยครับ ผมไม่รอกันเลยครับผม เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมนี่นะฮะ ทุกคนเราเจอดาราเกาหลีอีกแล้วครับทุกคนครับช่วงแต่ช่วยจะชมทุ่นโซ่ ที่สวยสดหรอ เป็นเราเจอดาราเกาหลีเมื่อกี้ดาราเกาหลีเมื่อกี้นี่เองครับผมนะครับเราเจออีกแล้วนะฮะ อันนี้อันนี้เป็นล่ามเขาหรือเปล่าครับเป็นล่ามปะไม่ใช่ไม่ใช่ล่าม อันนี้เป็นแม่บ้านที่นี่เนาะ น้องดูแลที่นี่แหละครับเนี่ยธูปเทียนมีไหมฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปครับผม เราไปดูด้านบนกันครับผม อันนี้ไกด์ของเรานะวันนี้ไกด์เราพูดเยอะมากเลยครับได้ยินแต่เสียงไกด์นะ เราขึ้นไปบนด้านบนดีกว่าครับผม ขึ้นไปนะครับมันจะชันมากทุกคนต้องระวังนะครับผม อ้าวขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตครับ เรามาเดินดูนี่ครับเจ้าแม่กวนอิมนะเรามาไหว้กันแล้วขอพรขอสักการะให้เราปลอดภัยนะครับทุกๆคน นี่ดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า สวยงามพระรามแปดมากเลยทุกคนครับดูครับ โอ้โห นี่นะทุกคนมามาไหว้มาสักการะได้นะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ครับผมเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม เรามาดูบรรยากาศดีกว่าครับนี่อีกจุดหนึ่งนะหลังจากองค์พระด้านนู้นนะเรามาจากด้านนู้นนะขึ้นมาด้วยความที่แบบว่า adventure มากๆเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมฮะ ขึ้นมาด้านบนจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ถือว่าสวยเลยแหละครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศอีกทีนึงตรงนี้ข้างบนให้ดูนะโอเคนะ ก็เป็นไงบ้างครับ เรียกได้ว่านะครับ อันนี้คือจุดลับนะผมว่าคนพื้นที่เป็นคนนำเราขึ้นมานะ บอกตรงว่าในรีวิวเราก็ไม่เคยเห็นนะครับ น้องก็จะพากันเราขึ้นมาจากองค์พระด้านล่างขึ้นมาด้านบนอีกชั้นหนึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่งอีกวิวหนึ่งที่โขกว่าสวยมากๆ แล้วบอกว่าวันนี้โชคดีมากๆ จากที่เรา ตากกรรมลำบากกันตั้งแต่วันก่อนนะครับวันนี้ได้เห็นว่าแสงอาทิตย์ได้เราเห็นนะครับ เราก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ได้เห็นวิวตรงตรงหาด ตาแหวนอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีที่เที่ยวอะไรเด็ดๆนะครับ มาได้เลยนะครับที่เกาะล้านนะครับ มาพักที่นะครับ ทะเลล้านดาวครับเดี๋ยวน้องก็จะพาเราไปเที่ยวเองนะครับ ผมที่ไหนที่ไม่เคยไปที่ไหนไม่เคยรีวิวเดี๋ยวน้องก็พาไปอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ ผมจะมีสถานที่ต่อไปที่ไหนเราจะไปกันครับตามไปดูครับ ผมกับเกาะล้านมหาโหดของเราทริปนี้ครับผม โอเคบ๊ายบาย
นี่เขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ big boss ค่ะ น้องเสือโคร่งเขาเขาเป็นแบบว่าเพชฌฆาตหน้าหยกจะน่าจะนิ่ง แต่ความจริงคือดุมาก
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TAKEYOURTIMEfamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้พวกเราลงคลิปใหม่ๆ